คือตั้งแต่เขาเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันเสร็จ ผมดูชัชชาติที่หันไปดูประยุทธ์ที่โคตรอึดอัดเลยผมอะ จริงๆ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวผอไม่ผอแล้วนั่นนี่ผมเลยครับผมเลยล่ะโคตรอึดอัดเลย คือแบบ ชัชชาติมา เจ็ดแปด วันไอ้นี่อยู่แปดปี เห็นชัชชาติเดินมาหานี่ชาวบ้านถามว่าทำไมเพิ่งมา เห็นไอ้คนหนึ่งเดินมาหาเขาบอกทำไมยังไม่ไป แล้ว จริงๆฮะ ผมเห็นบรรยากาศเหมือนดนตรีในสวนอะ แล้ว มันอธิบายได้เลยนะว่าถ้าประชาชนเลือกถูกต้องอะ มันก็จะได้ของที่ถูกต้อง เห็นไหมฮะ นี่บรรยากาศเหมือน เหมือนดนตรีในสวนเนี่ยมันเหมือนแปดปีเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนสองคนเนี่ยมันร้องเพลงคนละเพลงให้เราฟัง เหมือนอาจารย์ชัชชาติเนี่ยแกร้องเพลงอะไรครับยามลมโชยมาพาจะหน่วงหนักคิดถึงรักครั้งก่อนนั้นยามรันจวน มันฟังง่าย เข้าใจง่าย มีความสุขสัมผัสได้ หันไปดูประยุทธ์แปดปีเหมือนเหมือนมันร้องเพลงว่าเอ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  ร้องบ้าซ้ำๆอยู่อย่างนั้นละแปดปีไม่มีเนื้ออะไรวะเอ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  ร้องมาแปดปีฟังก็ไม่รู้เรื่อง แล้ววางแผนจะอยู่ต่อ ถามว่ามึงอยู่ต่อมึงจะร้องเพลงอะไรวะเอเอเอ